สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับ มหาชัยสมุทรสาครพี่น้อง อยู่โกดังรับซื้อเศษสแตนเลสนะครับ ของเจ๊รินเพิ่น เอามันกระทรวงแรงงาน เขากระทรวงการคลังครับ เขามาใส่แรงงานเขาก็บ่ให้เงินนะครับ บรรยากาศก่อนสิเดินทางไปเพชรบูรณ์ ไปหาลุงโทนี่นะครับ ไปกินหมูหันเรานะครับ บรรยากาศ ลูกค้าก็มาส่งของเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็จะมีแบบคลิปที่เราถ่ายไปเนาะ คลิปตลกๆ ก็จะมีคอมเมนต์ดีแน่บ่ดีแน่นะครับ ก็จะมีบอก เอ้ย พ่อแม่ไปเป็นลูกเป็นเต้า เป็นตาอยากอายแท้ มีพ่อมีแม่แนวนี้ มันก็บ่ได้ใส่ใจดอก แต่ให้เว้าแน่ มันบูลลี่คนอื่นนะ คุณต้องทำชีวิตของคุณนะครับ ให้ดีกว่า จั่งสิมาบูลลี่ผู้อื่นได้นะครับเนาะ จริงๆ บ่ต้องครับ บ่ต้องบูลลี่ บ่ต้องอิจฉา ผมถ่ายคลิป ผมก็มีรายได้จากคลิปเนาะ เป็น เขาเรียกว่า เป็นส่วนได้อย่างหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดตลกคอนเทนต์ไป แล้วก็อีกหนึ่งก็ได้บุญนำเด้ ได้บุญเพราะหยัง FC ได้หัวขวัญ ได้ม่วนเนาะ คลายเครียด จากการเฮ็ดการเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เครียดผัว เครียดเมีย มาเบิ่งคลิปช่องกกแต้ ได้ยิ้มในหัว มันว่า ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ โอ้ย พอได้หัวอยู่หัวหน้า มาเครียดๆ มาพอได้หัว แล้วก็จะมีพวกบางกลุ่มนะครับ ที่ชอบมาเหยียดนะครับ อย่างเพจคนกรุงเทพฯก็เหยียด ว่าคนอีสานสัตว์จังซี่ คนอีสานน่ะผิดแม่งบ่เนาะ มีขี้ที่หัวพ่อมึงสิ คนอีสานกับคนเหมือนกันนะครับ คุณอย่ามาเหยียดนะครับ เชื้อชาติคนไทยทั้งกันนะครับพี่น้อง แล้วก็คนลาวคนนำกันเบิดทุกคนทั่วโลก ห้ามบูลลี่ เพราะว่าส่อถึงนิสัยที่คนสันดานของคนที่มาเบิ่งครับ คือคนที่อิจฉา พ่อแม่บ่หยอกแต่น้อย มึงโตมาแบบใด ใหญ่ขึ้นมา มึงออกมาจากแม่ จากท้องพ่อท้องแม่มึงเนี่ย พ่อแม่มึงบ่หยอกติ มีปมด้อยนะ พวกนี้มีปมด้อยเด้อ ที่อิจฉา นี่ครับ นี่คือธุรกิจของผมนะครับ มาส่งเราเป็นเหรียญนี่สิที่ละ เป็นตรวจนะครับ มันบ่ตรวจก็บ่ได้ เพราะว่าสแตนเลสมันมีหลายเกรด หลายราคา มันบ่แม่นราคาเดียวคือแต่กี้ มีซีรีส์ 2 304 306 309 ดูดติด หลายอย่างครับ หลายราคา ราคามันต่างกันแฮง อย่าง 304 ก็ขึ้นไป 40 50 บาท 202 ก็ลงมาก็ 19 20 บาทนะ ถ้าเราผิดพลาดปุ๊บ ชิบหายเลยครับ เจ๊ง ทีมงานกำลังตรวจนี่ครับ มันคือกันนะท่อแป๊บ ต้องตรวจ ว่าถ้าเขาไปส่ง บริษัทโรงงานที่เขาส่งออก ถ้าเขาตรวจเจอ เขาจะรวมทั้งคันเลย คิดเบิ่งพี่น้อง ซื้อมา เงินทั้งหมด 4-5 แสนนะครับ ขายได้ 200,000 เนี่ย ลุก มันก็มี นั่นคือประสบการณ์
ตัวน้ำก้นเจ้านี่ เจ้าหรือบ่ได้การตัวนั้นน่ะ เอา ตัวจะตรวจ เฮ้ย ขนาดเขาแค่โอยอัน ตรวจน้ำก้นเขาเจอเบิด เพื่อได้ ตรวจว่าแม่นเบิดเลยนี่ ตัวละพอจะอันพอดีนะ น้ำยาปลอมเป็นผู้หญิง
ใส่น้ำเปล่าอยู่ครับ นี่คือทองคำนะครับ QC ครับ
คนฝีมือ
ตรวจชิบหายไวายวอดทั้งนั้นเลยครับ ใครไม่ได้กินเหล้า กินเหล้ามาได้ก็ได้ ว่าก็ยังตอกได้เลย เดี๋ยวมานานเนี่ยมันประชันกันสองคน ปล่อยมันใส่กันสองคนนะ ลงตากัน
น้อยเดียว
เนี่ยมันคือกันครับ บางทีลูกค้าก็บ่ได้ตั้งใจคนมาไปเอาจากร้าน เพราะว่าร้านเขาก็ลดต้นทุนเหมือนกันสินะ 3,400 เนี่ย สองเนี่ย เสื่อมใส่กัน
หน้าเดียว
คือกันครับ
เทศเลยล่ะ
แต่บางอันก็ 3,400 มันจะแพงกว่า บางอันก็ 2,200 ก็จะถืกกว่ากัน
ใส่เดียวแล้ว
ผ่านไปสัก 10 20 โลนี่ครับ
เอาถ่านไหนอันเดียวกันหมด
ฟรี บ่ฟรีเขาเนื้อครับ นะครับ นี่คืออีกหนึ่งธุรกิจนะครับ หลังจากที่เว้นว่างจากการถ่ายคลิปนะครับ เมืองร้านนะครับ แล้วก็มี 90 วาไรตี้นะครับ <laughs> จากจะดูคุณปีพูดก็ได้ อ่ะ ที่นี่สวัสดีชีวิตรักว่า